ละร้อนไปไหมเนี่ย
อืม เส้นหมี่เลยแล้วป่ะ ทำไงก่อนไอ้นี่ก่อนเหรอ
อันนี้เสร็จ
ผัดให้มันเป็นอะไร
แล้วก็หมี่ลง
ให้มันแตกมันเหรอ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ให้มันสุกหน่อย
อ๋อ
ที่จริงมันถ้าแยกทีละส่วนมันจะกะทิลงก่อนแล้วก็
อืม ม้วนม้วนแล้วก็หั่นไง พลิกไปพลิกมาเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันแข็งเออ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเอาถั่วงอกกับอันนี้ลงผัดได้เลยนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันติด มันติดแล้ว
อันนี้เทฟลอนโอเค
มันจะร่อนแต่มันจะเป็นก้อนไงเอาผัดลงเอาแต่ว่าของเจ้ากินสุกได้
คืออะไรคะ
ของเจ้ากินไอ้ถั่วงอกดิบๆได้นี่ใช่ไหมเออของพี่ไม่อ่ะ
ค่ะ อืม
หมดเลยหมดเลย อืมถ้ากินดิบได้ก็ไม่ต้องใส่
แรงไปไหมเนี่ย
อืม
ดูผักมันไม่ค่อยเข้าไปในเส้นเลย
ใช่เส้นหมี่มันจะเป็นอย่างนี้ เอาจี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 อ่ะเอาอันเนี้ยจีจีลงไปเลยเออ ไม่จีจีไอ้มุมตะหลิวอะเอออย่างนั้นอ่ะแล้วก็เอาถั่วงอกใส่เข้าไป เวลาผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กก็เหมือนกันมันก็จะเป็นอย่างนี้
ร้อน ไฟแรงไปไหม
นั่นแหละได้แล้ว เนี่ยแหละแค่นี้มันก็สุกแล้ว มันเข้าคลุกเคล้าทั่วแล้ว
ดูผักมัน สุกๆดิบๆเนี่ย
ใช่แต่ว่าเรากินได้นี่ ฮะ
ชิมเอา
เอาอย่างนี้ถ้าพีเดียวก็พอ
ถ้าอยาก ได้เข้มๆก็เพิ่ม
อืม โอเคเรียบร้อย ใส่จาน ส่วนใหญ่อะเส้นหมี่มันจะไม่ค่อย มันจะคนยาก
ร้อน
อืม